ขอโทษนะคะเดี๋ยว
พี่กันให้หน่อยกันให้หน่อย
พี่สื่อครับพี่สื่องด
สื่อนะคะขออนุญาตค่ะพี่สื่อคะขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะพี่สื่อ ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะ
ข่าวของไทยเนี่ยแล้วก็พูดมานะมาถึงเตาของผมเนี่ยผมไม่ยอมนะ ผมไม่ยอม
มาเราถอยมาด้วย
ครับพี่ครับ ครับครับ
แต่ฝั่งไทยนี่เอากำลังมากดดันของผม อันนี้
พี่รักษาระยะด้วยนะคะ
นัดจุดนี่ตะไคร้นี่เจ้นี่
ไอ้บอกวิบาลาคือគេបញ្ជាការមិនបានឲ្យទៅដល់តាអ៊ុំទេគឺឲ្យទៅត្រឹមនេះ
ไปมารู้
ที่เราคุยกัน
ครับ
ในวันนี้ก็ไม่มีบอกข่าวมา
มาแต่กัมพูชามาดูลวดน้ำยังที่จะได้
มาลวงหน้าให้ผมรู้อย่างนั้น
ที่ไทยนี่ห้ามเลยมาให้ ที่กัมพูชามาดูลวดน้ำยังไม่ได้
ผู้ใหญ่
น้ำทำใหม่ๆเลยใหม่ๆทำประมาณวันที่4
โอ้โหตายแล้วผมตายแล้ว
ที่นู่นนั่นน่ะวันนั้นที่ไม่ได้รู้เนี่ยผมก็ไม่ให้ทูตของผมเนี่ยข้ามมาถึงนี้นะ ผมขอแค่ให้ทูตของผมเนี่ยอยู่ในตะอมแต่ไม่ให้มาถึงรูน้ำเนี่ยเพื่อความสันติเพื่อไม่ให้เพชรตามที่พูด
ถามเราคุยที่นู่นอยู่
ไม่ชัดเจนเลยเป็นของใครใครก็เข้าได้นะ
พื้นที่นี่มันชัดเจนยังไงนี่เป็นพื้นที่ของผมเนี่ยผมมีบ้านของประชาชนผมเนี่ยทุกทั้งหมดเนี่ยเป็นบ้านของประชาชนผมเนี่ย
บ้านลูกหลานมาตั้งนานแล้วเราประท้วงไปแล้ว
เราประท้วงเนี่ยตอนนี้แล้ว ผมมาเนี่ยบ้านของประชาชนผมก็เยอะนะ มานานแล้วมาอยู่ที่นี่นานแล้ว ห้ามดัน ผมพูดตรงๆห้ามดัน ห้ามดัน
เดินไปดูเนี่ยแค่เดินไปดู วันนั้นท่านพาทูตมาเรา
ห้ามนะนาดานนะ ต่อผมนะผมก็ต้องพูด ต้องดันผมฟังได้ ต้องดันผม นั่นนะยังผมขอให้
เกียรติกัน
เกียรติกันก็ต้องยืนตรงนี้ไม่ต้องถึงนู่นเลย
ไม่ต้องเราต้องให้เกียรติ
ทูตที่มานะครับผมครับ ผมให้เกียรติก็ต้องให้ และก็ สัมพันธ์นี่ ภาษาอันนี้ผมฟังได้ ฟังได้แต่ห้ามถึงนู่นครับ ห้ามถึง
อย่าใส่อารมณ์
มาเยอะ มาตรทูตมา
มันไม่สุภาพ
มาคณะบิ๊กนะมา มาคุยกันเอาแต่ผู้ทูตทหารเข้าไป
กำลังไปไทยไหมทหารไทยสุภาพไหม
ผมสุภาพแต่ บางปีนี่ไม่
ทหารเขามีคำสั่ง
บอกแล้วว่าไม่ให้
โอเคน้องฟันน้อง
ตรงนี้เขาเป็นเอาแค่นี้ได้ กำลัง ไปเยอะไปเลย กำลังพีกับให้ไปไกล ให้กำลัง ไปเดิน
เอาใจ
ห้าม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 
โอเคนะครับ ผมมา ผู้สื่อข่าวของไทยเนี่ยแล้วก็ทูตมานะมาถึงตะอมของผมเนี่ยผมไม่ยอมนะ ผมไม่ยอมผมขอพูดชัดๆนะ โอ้ผมก็ไม่ได้รับอธิปไตยของไทย ผมป้องกันแต่อธิปไตยของผมเท่านั้น
ไงก็วันนี้คือ
แต่ฝั่งไทยนี่เอากำลังมากดดันของผมอันนี้
รับบงเลยนี่